สวัสดีครับ ผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูไอ้หนุ่มตี๋ หนุ่มตี๋เปื้อนโคลนครับ ดูบั้นท้ายดิ SANY SY 200C เจอกับ FRR 210 ครับ โอ้ จัดเต็มพี่น้อง นี่เป็นการย้ายลูกรังครับ 3,900 ชั่วโมงครับ สำหรับคันนี้ แกะมาได้ โอ้ 2 ปีกว่า โอ้ อัดเต็มกล่องแล้วพี่น้องเอ้ย SANY SY 200C ค่าตัวปัจจุบันนี่ 3,90,000 ครับ เงินสด 0.93 ลูกบาศก์เมตร จัด เอ้า โอ้ อีซูซุครับ 4HK 4HK นะครับเนี่ย RR 210 ย้ายลูกรังมุมนี้ไปไว้มุมนู้นครับ 5,000 0.93 ลูกบาศก์เมตร บักเก็ตของเขา มีความเร็วสูงครับ เจ้าคาวาซากิ K3V มิตซูบิชิ CM50 ขับเคลื่อนครับ ต้องดูหลายๆ มุมพี่น้อง สี่สูบเทอร์โบความเร็ว อินเตอร์คูลเลอร์ระบายความร้อนด้วยน้ำ รีดมาเมื่อเช้านี่ 158 ตัวครับ แต่คนขับนั้นไม่รู้ว่ามีกี่ตัว ว่าซานพี่น้องเอ้ย เครื่องยนต์มิตซูนะครับ ตัวเดินขายยาบ้า โอ้ มุมนี้สวยครับ มุมนี้เห็นต้นมะพร้าว มะพร้าวนี่สูงครับ แต่ว่าไม่มีลูกเท่าไหร่ ไม่ดก โซนนี้ก็จะปลูกมะพร้าวครับ โอ้ ไม่ได้ล้างเลยบั้นท้ายนี่ หลอดไฟ LED สว่างจัดจ้าน ในเก๋งนี่จอทัชสกรีน กระบอกไฮดรอลิกสีดำครับ มีความเร็วสูงแล้วก็ความประหยัดอยู่ในตัวอยู่แล้วครับ สำหรับ SANY SY200C ค่าตัวไม่แรงครับ เอา จับตาดูว่าใส่กี่ตักครับ หนึ่งเลยนะ เอ้ย <laughs> เมื่อกี้ก็เสริมแผ่นเหล็กสองชั้นนะครับ เครื่องก็ยังโอเคอยู่ครับนะ นิ่งกิ๊ก เมื่อกี้มียังไม่เคยทำครับ เกือบจะ 4,000 ชั่วโมงแล้วยังเปรี้ยอยู่ หยองศักดิ์นี่จัดเต็มครับ ดูความฟาดของเขา นี่ลูกรังหรือว่าดินแดงครับ ปัจจุบันก็ดูแลโดยแม็กซานี่ <laughs> ใครว่าไม่เร็วมาดูเอาครับ ปัจจัยหลักขึ้นอยู่คนขับ หรือว่าคนดูแล โอ้ กี่ตักแล้วนะ โอ้ ประมาณสี่ครับ รถวิ่งคันเดียว ไปไหนเอ่ย <laughs> ใช้เงินดาวน์รถขุดก็ประมาณ 10 เปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันก็มี SANY 205 นะครับ มาใหม่ ออกตัวมาเป็นปีแล้ว แล้วก็ 104 ครับพี่น้อง 104 104 นี่ก็ CJJ K7V Max Go ช่วงล่างไบเทค 80 ครับ โรลเลอร์เจ็ดตัว แคเรียร์สองตัว การ์ดข้างละตัว 20 ตันครึ่งครับนะ บูมอาร์มก็เชื่อมนอกเชื่อมในเสริมด้วยแผ่นเหล็กสามแฉก สต็อกเอาออกพี่น้อง ที่จะปลูกมะพร้าวครับ จะปลูกมะพร้าวน้ำหอม มะพร้าวก็เป็นอะไรที่ขายดีเหมือนกันครับนะ อ๋อ ก็ถือว่ายังโอเคอยู่ ใช้งานได้ยาวครับ สำหรับ SANY SY200C เอา มีทั้งแม่รังแล้วก็ลูกรังพี่น้อง ตั้งลำรอเลย <laughs> เครื่องยนต์ก็นิ่งกิ๊กเลยครับ เดี๋ยวรอรถดำสักครู่ครับ โอ้ หนึ่งอุ้ม โอ้ 0.93 นี่ก็อุ้มก็นู่นเลยครับ ตันครึ่งเลย มีเสียงครางครับ เจ้า K3V โอ้ ตรงนี้ลูกรังสวยครับ ลูกรังงามอยู่ครับ โอ้ ใส่สี่ตักนะ เอาใส่อีก <laughs> ฮึบ สุดยอดครับ สุดยอด ดำวิ่งคันเดียวใกล้ๆ ครับ ใกล้ๆ จัดจ้านจริงๆ เนาะ อ่ะ สนใจสอบถามได้นะครับ หรือว่าปรึกษาได้ ธุรกิจดิน ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ เพราะว่า โอ้ รถขุดนี่ราคากัน ค่าตัวนี่ผ่อนเสร็จนี่ 3 ล้านกว่าคันนี้ ก็ที่ตอนนี้เหลือ ยังส่งงวดอยู่ครับนะ ยังส่งงวดอยู่ มันจะเหลืออยู่ประมาณไม่กี่งวดครับ อ่ะ ใช้เวลาประมาณ เที่ยวหนึ่งก็ 7-8 นาทีน้อง วิ่งไปเทด้วย หนักไม่ธรรมดาครับ เอ้ย รถขุดขนาด 20 ตัน ช่วงนี้รถขุดก็จะเริ่มมีงานแล้วน้อง หน้าแล้งก็จะงานเยอะหน่อย หน้าฝนก็จะงานน้อยหน่อย ตราบใดที่ยังมีดินอยู่ครับ ในโลกก็ต้องมีเครื่องจักร ตราบใดที่ยังมีมนุษย์อยู่ หรือว่ามี <laughs> people <laughs> ก็ยังเจริญเติบโตต่อไปเรื่อยๆ ครับ เศรษฐกิจโลก พัฒนาบ้านเมืองไป โอ้ แป๊บเดียวเต็มครับ สุดยอดจริงๆ คนขับนี่ <laughs> เวลาหมด หมดเวลาพี่น้อง สนใจ SANY ก็สอบถามได้ครับนะ ค่าตัวไม่แรง จับต้องได้ ท่านใดที่มีสวนเยอะๆ นะครับ สวนผลไม้ก็เอาไปใช้งานได้ หรือว่าจะสนใจนะครับ มีงานก็เรียกใช้บริการได้ อ่ะ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ